สวัสดีค่ะพบกับหมอเจมส์คลองหกดูไปด่าไปอีกครั้งนึงนะคะในวันนี้นะคะอาจารย์ก็จะมาพูดถึงงานนวราตรีที่จะถึงในเร็วๆนี้นะคะก็คือตอนนี้ได้เริ่มการบูชาไปแล้วนะคะเกี่ยวกับงานนวราตรีงานนวราตรีเนี่ยหมายถึงว่าเป็นการเฉลิมฉลองหรือการบูชาพระแม่ทุรคาหรือพระแม่อุมาเทวีเก้าคืนคือแปลตรงตัวเลยคือนวราตรีคืนที่สิบเนี่ยถือเป็นคืนที่พระแม่เนี่ยปราบปราบอสูรสำเร็จแล้ววันที่สิบก็สามารถบูชาเองก็ได้ที่บ้านนะคะก็จุด จุดกำยานจุดประทีปแล้วก็วิธีบูชาอารตีอะไรก็ทำที่บ้านเราได้เลยค่ะกับพระแม่นะคะแต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกหรือว่าไม่มีพื้นที่ในการวิธีการบูชานะคะก็สามารถเดินทางไปที่วัดแขกอ่าใกล้ๆบ้านได้หรือวัดแขกสีลมก็ได้นะคะวิธีการบูชานะคะของของวัดแขกสีลมซึ่งหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าบูชาทั้งเก้าคืนเนี่ยสามารถบูชาเองก็ได้ที่บ้านนะคะทั้งเก้าคืน และคืนสุดท้ายคือวันที่สิบก็สามารถบูชาเองก็ได้ที่บ้านนะคะก็จุด จุดกำยานจุดประทีปแล้วก็วิธีบูชาอารตีอะไรก็ทำที่บ้านเราได้เลยค่ะกับพระแม่นะคะแต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกหรือว่าไม่มีพื้นที่ในการวิธีการบูชานะคะก็สามารถเดินทางไปที่วัดแขกอ่าใกล้ๆบ้านได้หรือวัดแขกสีลมก็ได้นะคะซึ่งวันที่วันที่สิบเนี่ยคืนวันที่สิบวันสุดท้ายเนี่ยทุกคนจะต้องไปร่วมขบวนเขาเรียกว่าอะไรนะขบวนแห่หรือว่าวิธีการบูชานะคะของของวัดแขกสีลมนะคะอาจารย์ก็จะมีทริคแนะนำให้ว่าก่อนจะไปเนี่ยเราควรเตรียมอะไรไปบ้างและเตรียมพร้อมอะไรไปบ้างค่ะแนะนำนะคะใครที่จะไปนะคะวัดแขกสีลมอาจารย์แนะนำอยากให้ทุกคนเตรียมตัวนะคะก็ออกเริ่มออกเดินทางตั้งแต่หกโมงก็ได้หรือไปถึงประมาณทุ่มครึ่งนะคะเป็นต้นไปนะคะอ่าวิธีการเตรียมตัวก็คือสวมใส่เสื้อผ้าสุภาพสีสันสดใสนะคะชุดสาลีหรือจะเป็นชุดที่รู้สึกว่าเราทะมัดทะแมงแล้วก็ถนัดในการลุกนั่งนะคะหรือหลีกเลี่ยงเสื้อผ้าที่เป็นโทนสีม่วงหรือสีดำนะคะแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงโทนนี้นะคะอยากให้ใส่แบบสีสันนะคะเพื่ออะไรเป็นวันเฉลิมฉลองพ่อแม่นะทุกคนนะคะชุดที่สวมใส่นะคะสามารถเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดเปื้อนได้เปื้อนสีได้เปื้อนสีสันได้นะคะเพราะว่าอาอาจจะมีการเจิมหรือผงเจิมหรืออะไรก็ตามนะคะสุภาพสตรีควรใส่กางเกงนะคะแนะนำควรใส่กางเกงแล้วก็เพื่อความสะดวกในการลุกนั่งนะคะเหมือนเวลาขยับอะไรเงี้ยเวลาคนเยอะเนาะเบียดเสียดอะไรเงี้ยถ้าเราใส่กางเกงมันก็จะดูสุภาพมากขึ้นนะคะหรืออ่าขบวนเขาเรียกว่าพอขบวนแห่มาเนี่ยการถวายพวงมาลัยนะคะควรเตรียมพวงมาลัยหรือเขาเรียกว่าแถวนั้นก็มีขายนะคะลองดูนะคะอาจจะมีพวงมาลัยขายแล้วก็ส่งพวงมาลัยให้กับเจ้าหน้าที่นะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเอาไปให้กับซุ้มหรือว่าเอาไปให้ที่รถหรือเอาไปไหว้เขาเรียกว่าอะไรนะเขาจะมีคนมารับนะคะในขบวนแต่ละขบวนนะคะ เมื่อขบวนเลื่อนผ่านเนี่ยเราอยากจะบอกว่าทุกคนก็ขอพรและน้อมรับได้เลยค่ะ นี่คือการวิธีการเตรียมตัวนะคะแนะนำนะคะเคล็ดลับทริคสุดท้ายเลยนะคะอยากให้ทุกคน ก่อนไปเนี่ยทุกคนขอกับสิ่งที่บ้านก่อนพ่อแม่ที่บ้านก่อนหรือว่าตั้งจิตอธิษฐานก่อนที่บ้านก่อนไปนะคะว่าเราจะไปขอพรเรื่องอะไรแนะนำ หนึ่งถึงสอง ข้อเท่านั้นในการขอพรเวลาเจอให้ขอ หนึ่งถึงสอง ข้อนี้แล้วปีหน้าลูกจะมาอีกนะคะบอกเลยว่าจะมารับพรจากพ่อแม่ขอพลังจากพ่อแม่อยากให้ทุกคนไปขอพลังนะคะชัยชนะเหนือหมู่มารเหลือหรือศัตรูหรือข้อขัดแย้งอะไรก็ตามนะคะขอให้มีชัยชนะ ต่อการเงินและหนี้สินขอให้มีเงินไหลมาเทมาหรือขอให้ลูกมีพลังอำนาจในการคุมคนหรืออะไรก็ตามนะคะขอให้ธุรกิจการงานลูกเจริญรุ่งเรืองภายในเท่าไหร่ อันนี้เป็นทริคเคล็ดลับนะคะลองทำดูนะคะเพราะว่าอาจารย์เคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ ไปนะคะแล้วก็สำเร็จกลับมาอีกนะคะ บอกเลยว่าทุกคนต้องลองทำดูนะคะ